สวัสดีจ้าทุกคน มากินบะหมี่โบราณด้วยกันนะคะบีบมะนาว คุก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  แต่เราได้กลิ่นหอมของมะนาวนะคะ ก็จะมีลูกชิ้น ใส่ถั่วงอก ต้นหอมผักชีตามที่เราชอบ มาค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ อร่อยนะคะ เขาจะมีกุ้งแห้งใส่ พอเราใส่มะนาวแล้วมันจะหอม คลุกๆเข้าไปพอดีเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะ สังเกตไหมคะ เวลากินเมนูเส้นนี่จะไม่ถนัดใช้ไม้ตะเกียบ ไม่ถนัดจริง ต้องใช้ช้อนส้อม หอมกลิ่นมะนาว ใส่ถั่วงอกลวกนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นไหม ตัวเองนี่กินถั่วงอกดิบไม่ค่อยได้ ถ้าเป็นถั่วงอกลวกไม่มีปัญหานะ ถั่วงอกดิบกินแล้วแบบท้องอืด เพื่อนๆเป็นไหม แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อร่อยมาก แต่ละคำจะได้กลิ่นหอมมะนาว อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ คืออาหารส่วนใหญ่จะกินอาหารเมนูเดียวนะคะ เพราะว่า กินให้พออิ่ม ถ้ามันหลายอย่างมันเหลือแล้วเสียดายค่ะเพื่อนๆ เวลาเรากินอาหารก็หาอาหารที่มันสดๆใหม่ๆมากินนะคะ ถ้าเราซื้อหลายๆอย่างอยากกินหลายๆอย่างนี้มันไม่หมดมันเสียดายของมันเหลือแล้วมันไม่อร่อยด้วย อาหารจานเดียวพอกินแล้วมันหมดเลย ลักษณะนี้นะคะ เพราะเราอยู่คนเดียวเนาะ มันก็ถ้าเหลือแล้วเสียของมันก็ไม่อร่อยด้วยถ้าเรามาอุ่น ก็เสียดาย มาอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มะนาวนี่กลิ่นหอมมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอไป กินต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ